ครับพบกับเอกพอแทรคเตอร์กำแพงเพชรครับวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับมาดูรถแทรกเตอร์มือสองนะครับที่ทางพอแทรคเตอร์กำแพงเพชรมีจัดจำหน่ายอยู่นะครับเป็นแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับจะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 200,000 บาทขึ้นไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหาแทรกเตอร์มือสองไว้ใช้งานดูคลิปนี้ให้จบนะครับเรามีรถแทรกเตอร์ทุกไซส์ทุกขนาดทุกรุ่นที่ทุกคนกำลังมองหาเลยนะครับผมเดี๋ยวไปตามดูในคลิปนี้เลยครับว่ามีรุ่นไหนบ้าง มาครับสำหรับคันแรกคันนี้เป็นรุ่น TC 38R ขนาด 38 แรงม้านะครับรถคันนี้ก็ถ้าลูกค้าที่มองหาไปตัดหญ้าในสวนนะครับหรือทำนาทำไร่เล็กๆน้อยๆนะครับก็รุ่นนี้เหมาะสมเลยนะครับติดตั้งใบมีดคานบนมาให้ด้วยนะครับ สำหรับคันถัดไปนะครับเป็น TC 48R พัดนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นพัดแล้วนะครับ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 380,000 บาทนะครับผมอันนี้ทำสีให้ใหม่แต่งสีล้อด้วยนะครับผมใบมีดสีดำดุๆไปเลยนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับรถคันนี้ก็ มีการตรวจเช็คจุดรั่วซึมให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหาไปใช้สำหรับการทำนาหรือทำไร่นะครับรุ่นนี้ TC48R ก็ถือว่าเป็นตัวยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับ และถ้าลูกค้าที่มองหารถแทรกเตอร์ไซส์ใหญ่ขึ้นไปก็จะมีรุ่น TD 95D นะครับอันนี้ราคาอยู่ 700,000 กว่าบาทนะครับผม คันถัดมานะครับเป็น TT 4.55 ครับคันนี้เป็นก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น TT 4.65 นั่นเองนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 600,000 ต้นๆนะครับผมคันถัดมาเป็นคันนี้เลยครับ TT 75 นี่เป็นโฉมเก่านะครับ75 แรงม้านะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 600,000 บาทนะครับ มาอีกคันครับ TD 95D ครับคันนี้98 แรงม้านะครับก็ราคาอยู่ที่ 700,000 กว่าบาทนะครับผม ตัวนี้ TD 90 ครับ89 แรงม้านะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ 700,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ TD 5.100 นะครับคันนี้ราคาอยู่ 800,000 กว่าบาทนะครับขนาด98 แรงม้านะครับเป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะครับคันนี้ก็แต่งสีเปลี่ยนยางให้ด้วยนะครับผม คันถัดมาเป็น 6610S นะครับตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ 6610S ตัวนี้ นะครับ เป็นเกียร์กลางคานหน้าคาราโล่นะครับเครื่องยนต์แนฟนะครับราคาก็อยู่ที่ ล้านต้นๆนะครับคันนี้นะครับ ถัดมานะครับเป็น TL 90A ครับคันนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 90 แรงม้านะครับ ของเป็นรถแทรกเตอร์นำเข้าจากอิตาลีนะครับรุ่นนี้จะ ดู ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวแต่เราจะทำสีให้ใหม่นะครับคันนี้ก็อยู่ 700,000 กว่าบาทนะครับผม ถัดมาเป็นแทรกเตอร์ไซส์ใหญ่นะครับเป็นรุ่นเก่านะครับ 7810 นะครับเครื่องยนต์ 6 สูบนะครับเกียร์กลาง 8x2 คันนี้ราคาก็อยู่ประมาณ 700,000 ปลายๆนะครับผม อีกคันหนึ่งครับ 7840 ครับคันนี้เป็นรถแทรกเตอร์ฝากขายนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่คันนี้ 800,000 กว่าบาทนะครับผม เนี่ยครับ แล้วก็ลานมันนะครับลานข้าวที่ต้องการรถติดบุ้งกีนะครับ เราก็มีนะครับ เป็น6,600ติดบุ้งกีนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 500,000 กว่าบาทนะครับผมนะครับ และนี่อีกคันหนึ่งครับเป็น TD95 นะครับ ดีนะครับ ตัวนี้เป็นถ้าลูกค้าซื้อไปใช้งานเองครับ ปรับสภาพได้เองนะครับ อันนี้ถูกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูราคาพิเศษกันนะครับ อีกคันหนึ่ง7740 ตู้แอร์นะครับ อันนี้ก็ตามสภาพนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหาอยู่ก็ 700,000 กว่าบาทครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถแทรกเตอร์ไปใช้งานรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ ก็ลองเข้ามาดูที่พอแทรกเตอร์กำแพงเพชรโชว์รูมใหม่นะครับ อยู่เส้นถนนบายพาสนะครับผม ตรงข้ามนิกแลนด์นะครับโกดังนิกแลนด์นั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่กำแพงเพชรก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ เรายังมีอีกหลายรุ่นนะครับ ที่ยังเอาออกมาตรงนี้ไม่หมดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน EP หน้านะครับ เราจะเอาคันไหนมาให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากบรรยากาศรถแทรกเตอร์ไว้ให้ชมกันนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ EP หน้ากับพอแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับผมจะมีอะไรใหม่ๆให้ดูติดตามไว้เลยนะครับ